สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ ว่าผลโพลมาจากการสุ่มตัวอย่างจาก Master Sample ที่สร้างมาด้วยวิธี Random Digital Dial อันเป็นวิธีการที่ได้รับการยอมรับว่าดีที่สุดในทางวิชาการเมื่อไม่มี Sampling Frame ขนาดตัวอย่างน้อยไม่ใช่ปัญหาหากมีวิธีการสุ่มตัวอย่างที่ได้มาอย่างถูกต้องไม่เอ็นเอียง ผลโพลชี้ว่าเพื่อไทยจะได้คะแนนเสียงประมาณครึ่งหนึ่งอีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พรรคส้มจะได้ไปและที่เหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเสียงของพรรคที่เหลือทั้งหมดสิ่งที่ผมจะพยากรณ์คือคะแนนรวมของพรรคที่ต่อต้านส้มและต่อต้านแดงรวมกันทั้งหมดยังไม่ได้เท่ากับพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้นายอานนท์ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้จะเป็นการเลือกตั้งที่สุดสกปรกทุจริตมากที่สุดซื้อตัวสสเหมือนโสเภณีและซื้อเสียงกันอุตลุดที่สุดแล้ว เสียงพรรคสลิมทั้งหมดรวมกันในการเลือกตั้งครั้งนี้ยังแพ้พรรคเพื่อไทยครับผลโพลชี้ขาดมาเช่นนั้น จากผลโพลเพื่อไทยมีโอกาสชนะถล่มทลายในการเลือกตั้งครั้งนี้แต่ตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะไม่มีเสียงสวในมือพอดังนั้นรัฐบาลที่จะได้เห็นคือน่าจะเป็นรัฐบาลที่มีพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะมีเสียงสวไว้ต่อรองน่าจะมีพรรคร่วมรัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคภูมิใจไทยส่วนพรรคฝ่ายค้านน่าจะเป็นพรรคก้าวไกลผมขอวิเคราะห์ไว้เช่นนี้ส่วนพรรคที่อาจไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลอาจจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่ยังไม่แน่ใจครับ